ไม่ได้
อื้อหือ
สุดยอดว่ะ สุดยอดครับ
โอ้
พริกแดงหั่นเฉียงครับ ขาดไม่ได้ Very good สุดยอดโอเค มากินก้อยหอยเหมือนกันครับ
ที่มาจากกระเป๋า
เพื่อนบอกว่า
โอ้กระเป๋าซักกระ
หอยเชอรี่ พันธุ์นี้วัน พันธุ์ธรรมดานะ เพื่อนบอกว่าเป็นหอยเชอรี่สีทอง สีทองแต่ว่าซอยออกมาแล้วมันคือจะมาเป็นสีทองนะสีทองแต่เปลือกก็บ่เห็นว่าตอนเพิ่นเอาเปลือกออกมันเป็นสีหยังหรอกนะ นี่ เด้งแต่ก็เด้งดีนะเพราะมันสดๆอยู่นะ เพราะว่าตอนเพิ่นเอามาขายนี่เพิ่นแบบคล้ายๆว่าต้มแกะหัวเลยนะ แกะหัวบัดนี้ มันยังอุ่นๆร้อนๆเด้ คือคล้ายๆว่าออกจากหม้อต้มใหม่แล้วแกะหัวมาให้เลยนะมันเลยน่าซื้อครับ ก็เลยลองเอามาก้อยเบิ่ง กินกับผักกระโดนบ้านเฮานะครับผักกระโดน ผักกระโดน รู้จักบ่ครับนี่ใบหยัง ใบหูเสือครับผักหูเสือ มันให้หอม กินกับลาบนี่ขาดไปเลยครับลาบก้อยแต่ว่าบ่ได้เข้ากับทุกลาบเลยครับ ประเภทลาบนี่หรือว่าก้อยนี่สิเป็นแนะนำกับเป็นลาบปลาดุก กับนี่ล่ะก้อยหอย แต่เป็น ลาบหมู ลาบเนื้อเนี่ยบ่ค่อยเข้าปานใดครับ สิมาทาง หอยกับปลานี่สิเข้ากัน ลาบปลาดุก ก้อยหอยจั่งซี้สิเข้ากัน
สัตว์เลือดเย็น
มันกับเครื่องเคียงก็ธรรมดาแล้ว ก็สิมีแตงกวากินตัดเลี่ยนตัดหยังไป พริกลูกโดด นี่เน้นๆครับ เผ็ดๆบ่สะใจกับความเผ็ดที่แต่งให้ก็ เจ้าก็จัดลูกโดดไปตัวนี่เห็นบ่ล่ะ โมมหัวที่เลยจะค่ำ เอ้ย ตาแจ้งเพราะปัน หยังล่ะ จัดจ้านครับบอกเลยจัดจ้าน เบิ่งนะ นาวเนาะ เบ้ยหมดเท่านั้นเลย ข้าวคั่วนี่ จะไปตำละเอียดหลาย ตำพอหยาบๆนี่นะ กะลากะลายนี่ เบิ่งนาว เพราะมันได้คายแข้ว หอม ข้าวคั่วนี่ต้องคั่วใหม่นะครับ บ่เคยซื้อข้าวคั่วค้างคืนหรือว่าข้าวคั่วไว้ เวลาเฮ็ดลาบเฮ็ดก้อยเนี่ยผมสิมักเฮ็ดเองใหม่ๆสดๆนะครับ ถ้าพริกคั่วได้สิคั่วใหม่แฮ่งดี มันสิหอม เผ็ดฮ้อน บอกเลยแซ่บอีหลี บ่ยากครับ วัตถุดิบนี่เฮาก็หานำบ้านเฮานี่แหละ ตามหนองตามคลองตามบึง บ่ว่าสิเป็นกุ้งเป็นปลาเป็นหยัง แต่ว่าเครื่องนี่คือทีเด็ดครับ อย่าให้ขาด พิถีพิถันก็คือ อันไหนสำคัญต้องใส่นะครับ อย่าไปบอกว่าอันนี้บ่มี บ่ใส่ก็ได้ การเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินสำหรับผมนี่ผมค่อนข้างที่สิซีเรียสนะครับ หอมผักชีนี่มันต้องพร้อม บักนาวต้องมี ข้าวคั่วต้องมี กินลาบกินก้อย ผักนี่หาเอาข้างฮั้วได้มีแหน่บ่มีแหน่ก็บ่เป็นหยัง บ่ได้ว่ากันนะครับ แต่ว่าเครื่องเขานี่ต้องครบนะครับ ก้อยหอยมื้อนี้เพิ่นว่าเป็นหอยเนาะ นาวเนาะ เบ้ย หมดเท่านั้นเลย อันนี้เป็นหอยเชอรี่สีทองนะครับ นี่ครับ โบโบคำใหญ่ ผักกระโดน มะเขือ ผักกระโดน ตุ้ยโลดครับ ยังบ่กินหรอกมันเผ็ด